เนาะแม่เนาะ
มีไอ้สอนกับว่าอันเอาไปอยู่ว่าบ่ซื้อเพิ่นว่าโอ้ย
เอาไปเบิ่งซื่อๆติ
เอาไปเบิ่ง
ว่าได้ซื้อซ้ำ
จะเอาเพิ่นเลยเอาไปอันให้ไอ้ตึงผู้เพิ่นขายเลขจักเพิ่นซื้อบ่ซื้อ
จ้ะ โอ้ค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็ไลค์ก็แชร์พี่น้องมาเกี่ยวเขาซอยอีแม่แน่
เกี่ยวเข้าใจได้อเอซื้อเอ้ย
นะคะ โอ้เละที่แล้วละตัวนี้ ฮะเหลือให้นั่นให้เดียวบ่
กันยังมาร้อนต้อนแต้นพุ่นล่ะสิ้เว้าให้ฟังน้ำบ่หงจักเที่ย
โอ นั่นให้จะได้ละพี่น้อง
ใครโตก็ยังได้เกี่ยวอยู่
มันจะได้ซื้อเขาวกินได้พี่น้องเอ้ย
ได้ซื้ออยู่
ก็ได้ซื้ออยู่
FC ถือเลขก็มาให้แม่น้อยกินเด้อเด้อซื้อกินเด้อ
มี FC ถือเลขกับมา
FC เอ้ยถือบ่เนาะ
ปั่นเขาวกินเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหน้าแม่น้อยโลดน้ำบ่หงจักเที่ยเขาก็มาร้อนต้อนแต้น
เออ เออ เขามาร่อนตอนเต้นเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะชีวิตเศร้าหน้า
เออ
แม่กะเพิ่นกะคำนวณเลขให้เนาะ
แม่น้อยก็เกี่ยวเขา จ้า
ผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวโศกจะมาเนาะ
เออจักได้เบิ่งบ่ได้เบิ่ง
อัน
FC ก็ได้
เมื่อนั้นเพิ่นก็โทรมาเอาอยู่
FC โทรมาบ่
อัน เพิ่นโทรมาวางสละแม่ หนูติดตามแม่เบิ่งแต่ของแม่
จ้ะ
แม่อันเห็นของแม่นแม่คือถือดีแท้เพิ่นว่า
เลขเขาดี
เพิ่นว่าลาวนั่นเจ้าซื้อบ่แม่ว่า
จ้ะ จ้ะ
บ่ทั้งพี่เพิ่นบ่พอขายเลขลาวว่าซั่น
ค่ะ
อันบัดที่นี่เพิ่นเลยเอาไทยก็เลยบอกเพิ่นอยู่
เพิ่นบอกทางคุณเขาเจ้าบ่อันนั้นเล่าเนาะ
แล้วสิถือกอยู่ก็บ่ฮู้จักเออเพิ่นว่าไทย
ก็เลยบอกไปบ่แม่
เพิ่นมาเอานะแม่ บอกแล้ว เพิ่นสิถือกอยู่ดอก้ติ
โอ เดี๋ยวเอาเลขให้ FC เบิ่งก่อนของแม่น้อยพี่น้องเขาอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย เนาะแม่เนาะ
36 ตรงคักเนาะ
เล่าวกับเขาไทยกับเขาเนาะแม่เนาะ
ลาวกับเขาไทย จ้ะ
ผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็สิเสียใจอยู่เด้อท่านผู้ชมค่ะ
เออเพิ่นว่าเบิ่งของแม่โอ้ย หนูอดบ่ได้หนูโทรมาเอาอัน รัฐบาลไทยนะแม่เด้อว่าซั่น
แม่โซ่ให้ FC เนี่ยตัวว่องเลยดินี่
บ่
นี่เดี๋ยว
เจ้าคือขีดไว้อยู่21 แม่ตัวเดียวโอ้ยว่าคือคักตัวเนาะ
เอากันนี่เด้ นั่นเห็นบ่ ตัวว่องเลยเด้นั่นน่ะ
22
12 22 พี่น้อง
คือสละจับมาใส่กันเนาะ
แม่นบ่แม่
โอ้ย FC แกเป็นคักเนาะ
อ่ะพี่น้องเบิ่ง
ลาวอยู่ไสล่ะ
อ่ะแม่โซ่ให้ FC เบิ่งก่อน
จ้า
นี่
<laughs>
ตัวเลขของแม่นะคะ ตัววงนะคะแม่จะเน้นนะ4ตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
5ตัวไหม
จ้า
4 4 3 5 4 7 6 1 2และ22อันนี้คือ แม่จะเน้น4หาคู่นี่นะคะท่านผู้ชม
จ้า
มันก็เข้าตัวเน้น
จ้า
12 นะคะโอ้ผู้ใดถึกเนาะ
จ้า อันลาวเฮานี่ลาวอยู่ในนี่บ่เอาให้เพิ่นเบิ่งได้อัน 36
เล่า เดี๋ยวเอาเล่า เดี๋ยวเอาเล่าให้ FC เบิ่งก่อนนี่แม่เอาสู้
เพิ่นนั่นโทรมาหาแม่แม่ อันตอน 69 69เพิ่นก็ได้
มาจะได้ จ้ะ หกเก้าเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็โอนมาให้แม่
โอ้จ้ะ
300บัดที่นี่
วันนี้เพิ่นได้บ่
เพิ่น ได้หกตอนแม่ว่า69แม่
โอ้ จ้ะ
เพิ่นโทรมานะแม่เพิ่นถืออยู่เพิ่นโอนมาให้300เมื่อนั้น
โอ้ดีใจน้ำเด้อ
แต่ว่า 36นี่เพิ่นบ่ทันให้แม่
ค่ะ
คันหนูถือกหนูสิให้แม่อีกเด้อว่าซั่นแต่ว่าอัน 36นี่บ่ทันได้เห็นเพิ่น
จ้า จ้า
แต่เก่าเพิ่นให้มื
อืม
อเลขสิออก
ค่ะ
แล้วก็เอาเลขนำเฮาอีกก็โอนเงินให้เฮาพร้อม
ค่ะ ค่ะโอ้
อัน36นี่บ่ทันเห็นแม่
อะ
เลขสิออกโทรมาหาแม่ไว้ล่ะ
FC แม่น้อย นี่เอาแม่ถือไว้เอาเบอร์โทรให้ FC ก่อน เอามาหนูถือให้ก็ได้เอาเบอร์โทรให้
จ้ะ
FC เด้อถ้าเจ๊ตังมาซาพี่น้องก็โทรหาแม่เลยนะคะ
แม่เขียนไว้อยู่บ่ทันได้อันเก็บได้จับ
089 8เอาให้มันมุมหนานี่ก่อนแม่
เนาะ
0898428522เอาให้ดูเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรนี้ก็ใครอยากได้ก่อนก็โทรหาคุณแม่นะคะ
โอ้ตรงคักเนาะ36นี่เนาะ
ไม่แน่นอนนี่ดีเนี่ย
พ่อใหญ่ก็จับเอาตัวเดียวตัว
ค่ะ
เพิ่นได้10 บาท
โอ้เพิ่นได้บ่งวดนี้
เออพ่อใหญ่ได้
พ่อใหญ่ได้พ่อใหญ่ได้อ่ะโซกๆมันหมานสุกูสุกคน
อ่ะ จ้ะ
เอาซอยพ่นให้มุมหนาบ่เอาเลยแม่
เดี๋ยวก่อนนี่สักก่อนเนาะ รถเจ้าวิสัยล่ะไปเล่นอยู่ห่มก็ได้นั่งเล่นอยู่ห่มไปกินน้ำ
เบิ้งสิเกี่ยวซอยนี่เฮ็ดเป็นเบิ้งเจ๊ตังที่เกี่ยวเขาเด้อพี่น้อง เจ๊ตังบ่ถือเบิ้งสิเกี่ยวใส่เขาซอยแม่กัน อ่ะ
อ่ะ
เจ๊ตังก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้อเฮ็ดจะได้ก็
อย่าดิ้นใส่มือเด้อ
หนูกะเจ้าหน้าเฮ้ย ไผเป็นไผเด้อบ่า
เรา เพิ่นกันเศร้าหน้าหวะ
เจ้าหน้าเด้อพี่น้อง
เออเจ๊ตังเกี่ยวเขาซอยยาย
เจ๊ตังเกี่ยวเขาเป็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้พุ่นโอ้คือเกี่ยวเขาเก่งแท้ เออ บุญทำไปใส่กลัวมาเอาน้ำแม่เล่า
ได้ตุ๋ยได้เดี๋ยวนี้
ที่ตัวไหนอีก
อ๋อก็ไปหยอดที่ขาน้ำกันก็หนูนี่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าหนูบ่ถือ
เจ้าบ่ได้ซื้อบ่ เจ้าขีดกัน21ให้แม่อยู่เด้เนาะ
ขีดอยู่
แม่ก็เห็นอยู่ว่า
แม่
แม่ไปเอาแต่อยู่จอมหางหมา
จะได้เจ๊ตังซอยแล้วเลยได้อหนึ่งที่บอกให้
จ้าคือคักแต่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อน้องเพิ่น
เบิ่งเด้อน้องเฟิร์นเด้อ
กินน้ำบ่ น้องเพิ่นได้เรียนงวดเด้อ
ฮะ
น้องเพิ่นได้เรียนงวดเด้อ
น้องเฟิร์นได้อีกแล้วบ่
ไว้ทั้งไทยทั้งลาวเพิ่นได้
ป๊าด
ทั้งไทยทั้งลาวเด้ คือเรียนงวดเลย
กินน้ำบ่น้ำไม่ให้กินเจ๊ตังซื้อน้ำมาแล้วเด้
ไหนล่ะรถเจ้าอยู่ไส
บ่ต้องเอามาเด้ออยู่หน้าบ้านหน้าดามคุณ แม่น เขาซอยแม่น้อยก่อนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
ว่าทายเอาพ่อใหญ่เดียนมัดเขาบ่
<laughs> มันบ่ทันได้ย่างไปฮอดพุ่นนะแม่ เกี่ยวเขาซอยก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเด้อ น้องเฟิร์นก็เกี่ยวเขาจักมือแต่น้องเฟิร์น เพิ่งได้เกี่ยวบ่
คุณว่า มันวาง้ทางเพิ่นเลยอันได้เกี่ยวน้ำแม่ใหญ่บัดมือ
โอ จ้ะ
เจ๊ตังมาเกี่ยวเขาไว้แท้
เจ้าหน้าเนาะลูกเจ้าหน้าเด้อ
โอ้
เฮ็ดไปสั่นแล้วเนาะ
โอ้
อ่ะมันนุ่มเนาะ
บุญธรรมบ่เห็นมาเว้ย
บุญทำไหม เจอจ้าหลายเจอจ้า
เพิ่นได้เงินเจ้าว่าล่ะเพิ่นสิ
บ่
ว่าเอาไปใส่ล่ะที่นี่
บ่จักแล้วเงินเขา <laughs> บ่เป็นเงินเฮา
ว่าก็สิให้ลูกให้เมียตัว
บ่จัก บ่จักแม่ บ่รู้
<laughs> โอ้ย
บ่รู้คือกัน
บ่เห็นมาเอาเลขอัน เล่าน้ำแม่เด้ นี่แต่เจ้ามาเด้มือนั่น ว่าแม่นเพิ่นสิมาเอานำ
กดไลค์กดแชร์ค่ะท่านผู้ชม
เขาแม่น้อยตายแรกเด้อ ผู้ใดมีเขาก็ส่งไม่แม่น้อยกินนะเด้อ
ตายแรกอีหลีอันนี้
FC ได้เขาส่งเขาไว้แม่น้อยกินนะเด้อ
เกี่ยวหญ้าให้เกี่ยวเขานี่
เออ
ให้แม่หน่อย
เออ
เกี่ยวหญ้าให้เกี่ยวเขาเนี่ย
เออ เออข้าวใส่กันโลด เอ้ย เจ๊ตังเกี่ยวเขาก็เป็นตัวนี้
เป็นอยู่เด้อเจ๊ตัง
ไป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  โอ้ย แม่เราบ่ได้เอา ไปซื้อไปยึด
บ่ได้เอาเนาะ
เออ
หนูก็บ่ได้เอาคือกัน บ่คิดว่าเจ้าของที่อัน จักจะเอาตัวใดไปหลายหมอง
เจ้าก็เอาปากกาจิ้มไว้เด้เนาะ
วงไว้อยู่เด้
อันว่า 21 กับกันแม่ก็แม่คือบ่ได้เอา
แม่น หนูก็วงไว้อยู่เนาะ
เออ
อืม
ให้ตัวเด่นอยู่เนาะ
ค่ะ
ว่ามันคักขึ้นล่ะ
ลงตัวนึงให้ไปเอาตัวนึง เฮาก็ได้ให้เลขถือก็เฮาบ่ถือ
เออ
หมายความว่าจังซั่นล่ะพี่น้อง
เออ
คนไปเอาทำไมไม่ถือ
ไล่หนึ่งมาเอาไม่ย่านถือสู้
จักสิให้ถือจะได้ล่ะพี่น้องก็ไปเอาไล่หมองไล่บอล
ก็สิว่าถือนั่นแล้วว่า อันทางเล่าวนั่นแล้วว่าเราว่าเขาเจ้าบ่ขาย แล้วว่า เขาเจ้าบ่ขายเลขเล่าวได้แม่ทางผีว่าจันแต่ว่าอยากได้เลขไทยน้ำแม่นั่นล่ะจะได้บอกเพิ่น อยากได้กัดถือสักๆตัวเรา เพิ่นว่าฉันอันนั้นเบิ่งเลขแม่มาโดนแล้วว่าซั่น
เบิ่งโดนแล้วว่าสิ
เพิ่นว่านั่น
จ้า
อดบ่ได้ก็โทรมาแต่ตัว
อดบ่ได้ก็เลยโทรมา
เออ
ถามเพื่อความมั่นใจ
สงสัยสิถืออยู่ดอก
อีกเนาะ
เพราะว่าก็บอกตัววงไว้อยู่ ตัววงนั่นนั่น อัน12เด้อแม่ว่า
โอ้ยจะเขาอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มีแต่หญ้า หากอเขาก็บ่เห็น
เขาไม่แย่น้อยตายแรง
มีแต่หญ้าอีหยังก่ออีหยังลาบๆนี่ล่ะ
เออ น้ำบ่ว่าขังเขาจ้าเกีย เออใครอยู่เพิ่นยังมาเป็นหมากให้อยู่
เจ๊ตังเกี้ยวเข่าไว้เนาะสุด
อ่า <laughs> เพิ่นว่าเนาะ
จังเอาไว้เพราะว่ามันบ่มีก่อเขาพี่น้องแต่หญ้า
เอฟซีเห็นบ่ เออเจ๊ตักมาเกี่ยวเขาซอยแม่น้อย
ไว้จังไดป่านแลนได้เดี๋ยวนี้
มาร่อนต้อนแซ่บ เห็นบ่เอาก็เจ๊ตวนว่าเขาเนาะ
ค่ะเอาก็เอาละเนาะเฮาอุตส่าห์ปลูกมันแล้ว
จะเฮ็ดจังได เออ
ห่วงหนึงก็เป็นเขา
เนี่ยจะเรียกตวน
สองห่วงก็เป็นเขาพี่น้อง เฮาบ่เอาเฮาสิบาท
เออ
เฮาต้องเอาทุกอันนั้นแต่ว่าพูดถึงว่าอันนั้นนะมันบ่ค่อยมีเขาพี่น้องมันหญ้าหลาย
เรียกตวนเพิ่นเนาะ เนี่ย คันมันฝนดีงามอยู่เด้หน้าแม่ก็ได้ เห็นว่าหน้าโคกก็ได้
ปีนี้
ยืนเกี้ยวนั่นแหล้ว
ฝนแน่ฝนอันนั้นแน่เนาะ
ได้ยืนเกี้ยวเอาน่ะ
พี่น้องเกี่ยวซอยกัน
นี่เยาวราชเด้อ เอา
เยาวราชชื่อว่าจะได้ก่อน
เยาวราช น้ำเยาวราช
เยาวราช
เอ้ย แต่ว่าเขียนไว้ล่ะแม่ว่าท่านได้จับ
อ่ะไปนี่ล่ะพี่น้อง
เลขเล่านั่น
เกี่ยวเขาซอยเพิ่นน่ะเพิ่นจะสิให้เลขเฮาเด้ เนาะ เฮาบ่เกี่ยวซอยเฮาบ่มีแนวแลกเปลี่ยนน่ะนะ เลขก็บ่ถือแหม
เออ ไปกินน้ำสักก้อน
หุ่มนาแล้วหุ่มนาแล้วพี่น้อง
<laughs> เอ้ยไว้เกี่ยวเขาไว้แต่ดอก บ้านหน้าโคก อันบ่อยู่น้ำอยู่อ่ะอันนี้น้ำบ่หงจักเทียนี่ น้ำบ่หงจักเทีย นกเกินถือกูงวดกูงวดแม่นบ่
มาดามบ่ มาดามดาวบ่เอาสับก่อนนิดหน่อยนี่
เมื่อเล่าเมื่อ36
ฮะ
เมื่อเล่าเมื่อ36 ก็ได้ก็ถือ5,000
บอก โอ้ อะแล้วแล้วบัดนี้
จ้า
ไปพี่น้อง
นั่นเราเพิ่นจะแม่เพิ่นจะ
แม่เอาเนี่ยตัวนี้
จ้ะ
สองสองหาง
เอาน้ำมันเพิ่นน่ะจำเพิ่น
อยากเอาอยุเพิ่นไฟเห็นบ่ล่ะ
เนาะ
จ้ะ
เป็นถือเลี้ยงกันเลี้ยงงวด
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า
ไทยก็ถือ ไทยก็ถือลาวก็ถือ
ไปพาขึ้นได้บานนี่ พาขึ้นพาขึ้น
โอ้ยเสียดายเด็กเนาะ
พาเข้าห่ม พาเข้าห่มพี่น้อง เกี่ยวอันให้นี่ก็แล้วตัวมือนี่ บ่แม่
งานนั่นลากันมาเริ่มมาลอดต้นแต้นละมัน
เออ
โอ้ยยังงานคนข้าม
ฮะ
ยังงานคนข้าม
จ้า
ได้เอาไปยัยเอามัดเขา
มันบ่มีกบให้บ่
ได้เอาไปยัย
<laughs> วันนี้เดือนมัดเขาบ่เบิ่งไปพา FC ไปเบิ่ง เอาคือเย็นแถมองนี่ ฮะ ไปตะกี้ตะบะฮุ่งแซ่บแถมองนี่พี่น้อง ฮะ จ้า สวัสดีคุณวิมลนะคะ คุณวอนเนาะ ขอตำลาววันนี้เนี่ยเด้อจ้า เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ แม่เพิ่นสิหายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวเพิ่นเพิ่งเกี่ยวเขาแล้ว เอาอันนั้นยังบ่แก่บ่แม่ อันนั้นแม่ พ่อมัดกลางคืนก็ได้พ่อมันจังบ่ฮ้อน พ่อกระสูลงมา จ้ะ หนูมัดกลางคืนเด้ หนูเหน็บหลังคนละร้อยได้กับบุญธรรม
ก็
เหน็บหลังยามมื้อคืนนั่นเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ด
นั่นได้บ่พูดแล้วเน็บเลยเน็บเลยบ่
เจ๊ตังแล้ว
กินน้ำบ่
แต่ว่าเรื่องมัดนี่เจ๊ตังแล้วก่อนเด้
นี่น้ำอยู่ไทย โอ้
มัด100ใครเสร็จก็ขึ้นไปนอนค่ะ
เออ
ผู้ใดบ่เสร็จก็มัดไป
มัดทอดเข่าตัวนี้
มัดต่อ มัดเป็นอยู่เด้
ผู้ใดบ่เสร็จก็มัดไปแม่นบ่
ขออนุญาตลงไลน์ก็เด้อผู้ใดอยากเบิ่งไอ้ตำเล่าเดี๋ยวรอในคลิปต่อไปนะคะ แม่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถุงมือออกกันเด้อจ้าเด้อ
โอเค ให้รอก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
จ้ารอเด้อตา อันแม่ก็อยู่พุ่นล่ะ
จ้ารอตำลาวแม่น้อยนะคะ
เดี๋ยวว่านนั่นตาเล่บ่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ